สวัสดีครับ
วันนี้พวกเรา lycka
วันนี้เราเล่นอะไรดี
เราจะ มาแข่งเกมกัน
แข่งเกมใช่ไหมเรา
เรามีเกมมาแข่งกันเป็นเกมอะไรวะกัน
ไอ้นี่ไงเป่าลูกปิงปองข้ามแก้วข้ามแก้วชื่อเกมอะไรดีชื่อเกมอะไรดีลูกปิงปองหรรษากับน้ำ 10แก้ววะ
เออมี อ่า
น่าจะได้นะเอาช่างมันช่างมันช่างมันอ่ะเดี๋ยวเราตามมาดูวิธีการเล่นและกติกากันเลยครับผมอ่ะกติกาเป็นไงไหนอธิบายซิ
กติกานะครับเราจะมีลูกปิงปองหนึ่งลูกนะครับ
อ่า
แล้วระยะทางแก้วเนี่ยแก้วน้ำปกติเลย10แก้วเราเป่า2รอบจับเวลาเลยใครทำเวลาได้ดีที่สุดชนะครับส่วนเนี่ยมันจะมีพวกอะไรอุปสรรคต่างๆเลยในการถ้าสมมุติว่าผมเป่าลงตรงนี้ปุ๊บเราก็จะโดนน้ำส้มสายชูครับยังขนาด
อืม อุปสรรคใช่ไหม ไม่ใช่เหล้าขาวเหรอ่ะ
ไม่ใช่น้ำส้มสายชูไว้ก่อนนะ
ดูไงก็เป็นเหล้าขาวอ่ะ
ไม่ใช่แค่ใส่แก้วนี่มันไม่ใช่ไง
มันก็ มันคือเหล้าขาวแหละ
มึงก็ลองกินก่อนได้ไหมล่ะ
เฮ้ยโหกลิ่นตีมาขนาดนี้
แล้วก็จะมีวาซาบิแล้วก็เกลือครับ
อ่ะ อ่า
ถ้าสมมติว่าผมเป่าถึงนี่แบบเป่าข้ามแล้วตรงนี้ผมก็ไม่โดนอะไรแต่ถ้าเกิดสมมติว่าผมเป่าตกก็ต้องมานั่งนับหนึ่งตรงจุดที่ตกทำตกครับ
เนี่ยมันยังไม่ทันเล่นเลยหกเลย
จะท้องเด็กนี้อ่ะ ก็ มาแข่งขันว่าใครทำเวลาได้ดีที่สุดส่วนบทลงโทษเราไม่มีเกมนี้เพราะว่ามันจะมีอุปสรรคของด่านแต่ละด่านอยู่แล้วครับ
อ่า คือจะแข่งก็ต้องมีบทลงโทษเดียวเลยเหรอช่องเราเนี่ย
แหม่ก็ข้ามไปสักอันหนึ่งก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไอ้เหี้ยเอ้ยตรงนี้ร่างกายนี่จะแย่แล้วล่ะ
ไม่มีเพชรช่วยหาได้เลยรอบเนี้ย
ไอ้คนก็ไม่มีไอ้นนท์ก็ไม่อยู่ไอ้เพชรก็ไม่อยู่เล่นกันสองคนที่
เล่นกันสองคนเหงาๆเลย
ก่อยเลยดิโอ้ช่องเราน้ำวันนี้จะไม่มีคนกันแล้วน่ะ
เพชรไม่เหลือเลย
คนเล่นก็ไม่มีคนดูแม่งก็ไม่มีอีกคนซับก็ไม่มีช่องเรามีเหี้ยอะไรบ้างเนี่ย
มีแต่กำลังใจไงกำลังใจกำลังใจ
กำลังใจอุ้ยอุ้ยเหี้ย ทุบไม้เฉยเลยกู
มาเจอเอาใครก่อนปล่อยฉุบเลยไหม
วางฉุบก่อนก็ได้ใคร ชนะคนสอง
โอเคปล่อยฉุบนะ
ยิงฉุบ เหี้ย เอามา
มาพร้อมจับเวลา3 2 1เริ่ม เล่นอยู่นะครับ
วิ่ เข้าไอ้นี่โอ้
รสชาติเป็นไงครับอันนี้
ว้าว
เฮ้ยมันอยู่ที่เดิมได้ไงวะ ไม่พอหวานจัง
เอาปากกูหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เข้าตากู
โอ้
ไอ้รอดละวาซาบินะครับวาซาบินะครับวาซาบินะครับ เฮ้ย
โอ้ยปวดเหี้ยแล้วแสบตายโอ้โหไอ้เหี้ย นายพี่ตามทุกวัน โอ้ยเหี้ยเอ้ย
โอ้ยเกลือจ้า เอาเพื่อเปล่า เวลาเลยอยู่แล้ว1 นาทีครึ่งแล้ว
เรื่องของเวลาเดี๋ยวไอ้เหี้ย โอ้โห ถอย
ว่าเลยโอ้
โอ้ โอ้ เอามาตัดเก็บหน่อยเว้ย อูมามิ
ต่อนะต่อนะต่อนะ
อร่อยด้วยชอบเปรี้ยวด้วย
เติมน้ำเติมน้ำเติมน้ำหน่อย เนี่ยโดนอะไรวะ
แม่
ข้อหนึ่งนะจ๊ะข้อหนึ่งนะ
กูโดนเองกูต้องมาทำเองอีก
เออไป
โอ้ยเหี้ยยังไม่ได้แก่ด้วยโอ้โห เดี๋ยวนะ
เออ เฉยๆเหรอ
เดี๋ยว
เฉยๆเหรอเฉยๆวะ
ไม่เฉยอ่ะ
3 นาทีแล้วนะ3 นาทีแล้วนะ3 นาทีแล้วนะ
เฮ้ย
กูไม่กลัวแล้วโอ้โห
โอ้
ถุงพร้อม เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ น่าร้อนนะมึงอ่ะ
เอ้ยอันสุดท้ายก็ต้องดูดน้ำ
อะไรโดนว่ะ
เหี้ยแล้วไม่เอาเม็ดออกให้กูด้วย เออตัดเค็มหน่อยเว้ย
อีกรอบเปล่ามาอีกรอบ
เดี๋ยวเราเอาละ
นะ
เอาไม่อยู่แล้วเอาไม่เติมของเรียบร้อยดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปเกินไป
ไม่เติมของเหรอ ไม่เติมของเหรอ
เกินไป
เฮ้ยเหี้ย
โอ้
ถุงอยู่ไหน ถุงมาดิ
เอาเปล่าต้องใช้ถุงไหมเนี่ย อุ้ย
กูอยากได้มะนาวไปกินอันไหน เออ
โอ้ยอันนี้มันซอฟไปแล้วอ่ะไม่สนุกเลยอันอื่นดีกว่า
เออ โอ้
เร็ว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  กูเพิ่งกินข้าวได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหี้ย
เวลาเดินอยู่นะครับน้องๆ5 นาทีแล้ว
เหี้ย อะไร
เอาเร็ว น้ำจะหมดแก้วแล้วเว้ย น้ำจะหมดแก้วแล้ว
เอาน้ำเติมดิ
เติม โอ้ จบเมื่อกี้มะนาว
มะนาวนะ
เฮ้ยกินน้ำมา
เอาเยอะ อย่าเดินนะเวลาเดินเขียวเลยเหรอเราแล้ว
หยุดหยุดด้วยเหี้ย
6 นาที 16 วิครับ นะครับของการที่แข่งไปเมื่อกี้ได้ทำเวลาได้6 นาที 16 วิ
พูดเยอะพูดเยอะพูดเยอะมึงเล่นเลย
ถือว่าช้ามากนะครับ
มึงเล่นเลยมึงเล่นเลย
เดี๋ยวผมจะทำเวลาที่เร็วที่สุดให้ดูแล้วกันนะ
อ่า โอเคอ่ะ
มาพร้อมแล้วพร้อมยัง
เอานะ เอาแล้ว
โอเค
มาแล้วมาแล้วจับแล้ว เวลาเดินเวลาเดินเวลาเดิน เวลาเดินเวลาเดิน เวลาเดินเวลาเดินเอาเวลาเดินเวลาเดินเวลาเดิน
เริ่มเองนะ เฮ้ยทุเรศว่ะ
บอกอยู่ว่าเวลาเดิน
เฮ้ย
เฮ้ย
วาซาบิว่ะ
เฮ้ยวาซาบิว่ะ
กันงั้นแหละวาซาบิก็งั้นงั้นแหละ นี่นะนี่นะครับนี่นะครับ ตรงงั้นงั้นแหละ เฮ้ยเฮ้ยโดน โอ้
ใครเห็นก็ว่าตาย โอ้ไม่ตาย ตายดิ
มะนาวเว้ยมะนาวเว้ยเอามะนาวกัน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ยคนหน้ากล้องไม่ใช่แล้วคนหลังกล้องไม่ใช่
เออมันลมไม่แรงเลยว่ะ
แม่แป้งเย็นด้วย โอ้โหน่าใส่เสื้อดำมาเลย
เฮ้ยเร็วๆเพื่อน
อยากจะเผาใหญ่ทำอะไรก่อน
ลงแล้ว
ไปเริ่มนี้
ใส่เสื้อดำกันหมดเลยนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันง่ายไปง่ายไปหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาน้ำมาก่อน
มีกองไฟหน่อยเปล่า
มันจะลวกหัวกูเปล่า เฮ้ยวาซาบิว่ะนี่นะครับนี่นะครับ
เอาเหี้ยโทรศัพท์กดได้ อะไรอ่ะกินอะไรอ่ะมะนาวเหรอ
วาซาบิดีมะนาวมาช่วยเมื่อกี้อ้าวแม่
ตายตายเหี้ยอะไรเนี่ยห้องมีสีมา
กลับไปอ้วกอีกที
เฮ้ยเวลาเดินนะเวลาเดินนะ
อันนี้โดนอะไรเอ้ยอันนี้โดนไปแล้วนี่ไง
ทาคุมิ
เฮ้ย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  อ๋อตกใจคิดว่ารอสัตว์
คนทุลักทุเลจริงนะ
เฮ้ยอย่ามายุ่งดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
เพื่อนวะ
เวลาเดินเวลาเดิน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ กินแล้วนะ
เออกินดิ
โอ้โหแม่กินไป
เอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่ จบคลิปนี้ใครเก็บห้องวะเนี่ย โอ้โห
มันเจอมะนาวด้วยไง
อ๋อ
วาซาบิว่าวาซาบิว่า นี่ครับนี่ครับ
เฮ้ยน้อยยังอ่ะ เอาไปเริ่มใหม่
กูถามแล้วมึงจะเป่าต่อจริงเหรอ กูถามแล้วมึงจะเป่าต่อจริงเหรอ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เอาว่ะเอาว่ะ เอา
ไปคืนรับน้ำหน่อยขอน้ำหน่อยนะครับ
เฮ้ยโหแล้วเติมเองด้วยไอ้เหี้ยโคตรโกงเลย เนี่ยกูจะไปขึ้นให้มึงไหมเอา
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้สอง
สาว โอ้ยจะอ้วกตามเลยเหี้ย
มันโดนน้ำแล้วมันเหนียวอ่ะ
เดี๋ยวดิ เอาเวลาเดินด้วย
หยุดไม่อย่าได้เจอกันอีกเลย อะไรวะนะกูโดนอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่โดนใช่ไหม
ไม่โดนไม่โดน
อันนี้รอดใช่ไหมแล้วก็อันนี้โดนอันนี้
เออ
ไม่ใช่
ได้ดิสองแก้วโอ้โถ สองแก้วไป
สองแก้วก็ไม่หวั่น
เอา
สองแก้วก็ไม่หวั่น เอาแค่ตรงนี้ให้รอดก่อนนี้
เอา ไปเออ
เออเก็บมา
มึงจะโกงเหรอเฮ้ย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 
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
วาลาบิ วาลาบิ ไอ้ยี่นี่เล่นสงกรานต์กันไหมเนี่ย
เนี่ยครับเนี่ยครับ
เอาจริงเหรอ
เอาจริงเหรอ โอ้ยเหี้ยเขียวปัดเลยอะ เออ เอ
โอ้ยเป็นที่อะไรทางกัน
อ เอา เออเอาให้สุดเอาให้สุด
เออ
เออเอาให้สุดเอาให้สุด
เออ
ได้กลิ่นทาคุมิแล้วก็วาซาบิแม่งหิวซูชิเลยว่ะ
เอ้า อยู่นี่อยู่แล้ว
แม่งหิวซูชิเลยเฮีย
หิวซูชิเลยอ่ะเฮ้ย
ทาคุมิ ขาซูชิเหรอเพื่อน
เอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
เวลาโชว์ห้าวเลยสัส
ตาย เรียบร้อยเลยพี่
ว่าถุงขยะแม่งเวอร์ว่ะไอ้สัส
เฮ้ย
เย้จบแล้วไม่ได้มีเวลาแล้ว
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว อ่ะเรามาสรุปเวลากันแล้วกัน ก็ของผมได้ 6 นาที 19 วิใช่ไหมไม่แมนได้ 7 นาทีตรงเลยเนี่ยบอกแล้ว
ต่อให้เฉย
นี่ขนาดไม่ค่อยได้แกล้งนะ แล้วเป็นไงของแต่ละอันโดนเป็นไงบ้างอันไหนแย่สุดเอามี่อ่ะ
ผมอ่ะ
กูเกลือเลย
ใช่เหรอแต่เกลือมันแย่กูโดนแค่รอบเดียวไง
ไม่ใช่น้ำส้มสายชู
เฮ้ยไม่ใช่
ออกไปแล้ว
อันนั้นเทคแรกไม่ผ่านไม่ผ่านก็เกลือแหละแย่สุดแล้ววาซาบิไม่ค่อยเท่าไหร่
วาซาบิพอรับได้แต่ที่มันแบบว่ามันผสมเมื่อไหร่อ่ะเทียบไม่ได้
เนี่ยมันก็มึงเล่นเป่าเปียกไปเลยอ่ะแต่วาซาบิอร่อยดีคือจมูกไปไหน
ก็อ้วกแตกไปแล้วอ่ะ
อ่ะวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วก็
คลิปเลยนะ
ปิดคลิปเลยแล้วกันเรียวๆอย่างเงี้ยแหละ
น่าจะมีคนมาเพิ่มก็ได้นะ
คลิปหน้ามีคนเพิ่ม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับผม
ครับ
เอาไว้เจอคลิปหน้าแค่นี้ไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ครับ